โอ๊ต ประกาศิตศิลปินหน้าใหม่ Yes Record กับซิงเกิลเพลงคิดไม่ผิดอีกบทบาทนักธุรกิจที่หันมาจับไมค์สวัสดีค่ะคุณผู้ชมส้มซ่าคุยข่าวบันเทิงกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ มาถึงอีกหนึ่งคราวคราวของผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรงอย่างดรประกาศิตเลิศมุกดาและดรวรวุฒิบริบูรณ์ธนกิจสองผู้บริหารมากความสามารถจากบริษัท Max Inter Network จำกัด แอบรู้มาว่านอกเหนือจากงานทางด้านการบริหารแล้วเนี่ยหนึ่งในผู้บริหารยังผันตัวเองไปเป็นนักร้องค่าย Yes Record ซึ่งเป็นค่ายของร็อกเกอร์ชื่อดังอย่างเสกโลโซล่าสุดส้มซ่ามีโอกาสเจอตัวทั้งคู่ที่งานเปิดตัวสินค้านวัตกรรมใหม่ล่าสุด โคโมโซ เอส โดย Max Inter Network ก็เลยไม่พลาดค่ะที่จะขอจ่อไมค์สัมภาษณ์กันซะเลยโดยดรประกาศิตเลิศมุกดาประธานกรรมการผู้บริหาร Max Inter ได้เปิดเผยให้ส้มซ่าฟังค่ะว่าได้เข้าไปเป็นหนึ่งในศิลปินของค่าย Yes Record ของเสกโลโซโดยมีซิงเกิลเพลงปล่อยออกมาแล้วชื่อเพลงคิดไม่ผิดในชื่อโอ๊ตประกาศิตซึ่งเป็นเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความรักโดยได้พี่ต้นธวัชชัยเป็นคนเขียนเพลงให้นอกจากนี้ทางดรประกาศิตยังบอกด้วยล่ะค่ะว่าปกติเนี่ยตัวเองเป็นคนที่ชื่นชอบในการร้องเพลงอยู่แล้วก็เลยอยากจะทำเพลงให้คนอื่นเนี่ยมีความสุขไปด้วยส่วนงานธุรกิจก็ทำควบคู่กันไปกับงานเพลงเลยเปิดว่าตอนนี้เตรียมทำซิงเกิลที่สองค่ะเร็วๆนี้ได้ฟังกันอย่างแน่นอนจ้า เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากดรประกาศิตพูดถึงประเด็นในเรื่องนี้กันเลยค่ะ
โอเคต้องบอกงี้ครับอ่าเป็นงานเพลงครับไม่ใช่งานแต่งเพลงงานเพลงนะครับ ก็ผมเองเป็นศิลปินในค่ายของอ่า Yes Record ของ Loso Entertainment นะครับ ก็ล่าสุดอ่ะเพลงได้ on air ไปแล้วนะครับ search YouTube ได้นะครับอ่าเพลงคิดไม่ผิดนะครับอ่าโอ๊ตประกาศิตนะครับ ใช้ชื่อผมเองโอ๊ตประกาศิตนะครับ ไปดูได้เลย music น่ารักมาก
ค่ะ เป็นเพลงเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรยังไง
เป็นเกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับความรักนะครับ ก็เรียกว่าเกี่ยวกับการการก็เรียกว่าเป็นเป็นมิวสิกวิดีโอที่น่ารักนะครับ อยากให้ดูนะครับ เราได้
คิดไม่ผิดที่ได้อยู่ด้วยกันได้ทำกิจกรรมร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่ได้อยู่ด้วยกัน อ่า นะครับ แล้วก็มันพูดถึงชีวิตคู่ที่คนเนี่ย การที่คนมาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันมีเรื่องของอึดอัดก็มีเรื่องของความทุกข์ใจก็มีเรื่องของการที่ทะเลาะกันก็มีแต่สิ่งเหล่านั้นรวมกันเนี่ยมันมันเป็นธรรมดา มันเป็นเรื่องธรรมชาติของคู่รักทุกคู่นะครับ ได้รับเพลงนี้เนี่ยนะครับ ก็ได้พี่ต้นนะครับ สุวัฒน์สุธวัชชัยสุทธิรัตน์ซึ่งถือว่าเป็นมือเขียนเพลงที่มีชื่อเสียงมากนะครับ แล้วก็ได้มาเขียนเพลงนี้กับผม แล้วก็รวมถึงมิวสิกวิดีโอก็ได้พี่อั๋นประพัฒน์นะครับ ก็เป็นคนที่มีฝีมือด้านนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่ามิวสิกวิดีโอออกมา work มากๆ YouTube ครับ คิดไม่ผิดนะครับ
เป็นไงคะหลังจากว่าปล่อยออกไปแล้วเป็นไงกระแสตอบรับ
ปล่อยออกไปก็ถือว่าการเอ่อยอดวิวอะไรก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ก็สามวันวันนี้มาก็สี่พันกว่าวิวละ
ดีครับ ครับครับ
สี่พันกว่าวิวละ
ครับครับครับ
นะครับสี่พันกว่าวิวละ
ครับครับ
เป็นไงคะกับอีกบทบาทหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องงานเพลงอะไรเงี้ยมันแตกต่างจากการบริหารธุรกิจอะไร
ครับผม
คือต้องบอกว่าต้องบอกว่าเราเป็นเราทำธุรกิจนะครับธุรกิจเราก็สนุกอยู่แล้วนะครับในเรื่องของงานเพลงเนี่ยต้องบอกว่าเราเองเราก็เป็นคนหนึ่งที่มีความรักในเสียงเพลงอยู่แล้วนะครับต้องบอกว่าในส่วนของเพลงที่ทำออกมาทำด้วยความรักมันจริงๆเพราะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าเพลงที่ถ้าเราทำออกมาคนฟังมีความสุขเนี่ยนะครับก็ถือว่าเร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 ามีความสุขแล้วกับกับสิ่งที่เราได้ทำใช่ครับครับ
แล้วจะมีซิงเกิลอื่นๆให้
ซิงเกิลที่สองที่สามเนี่ยอยู่ในระหว่างการทำก็คิดว่าเร็วๆนี้ครับนะครับกับสังกัด Yes Record ทาง Loso Entertainment นะครับครับผม
เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากเห็นอีกหนึ่งบทบาทของดรประกาศิตที่หันมาจับไมค์ก็สามารถหาฟังได้ใน YouTube ค่ะ กับเพลงคิดไม่ผิดค่ะ ภายใต้ชื่อของโอ๊ตประกาศิตจ้า